เอาแบบเอาเรียนจบก่อนเรียนจบเออ
Number one
เรียนจบ
number one
มันโล่งยังไงบ้างสำหรับพี่กิ้นเอง
แล้ว ก็จริงๆจบมาพักหนึ่งแล้วครับจบมาได้ประมาณปีกว่าๆปีครึ่งแล้วแล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เข้า
อืม
งานรับปริญญาเนาะก็ดีใจครับผมว่าตั้งแต่
อ่า
เรียนจบมาเราก็ได้อะไรจากการเรียนเยอะอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเนาะที่ในวันนี้โอเคเราเรียนจบปริญญาตรีแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงของการทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็มองใน step ต่อๆไปอะไรเงี้ยครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้กิ้นก็สู้เยอะเหมือนกันในเรื่องของการเรียน
ครับ
เพราะว่า
ด้วยทำงานด้วย
สาขาที่เราเรียนมันไม่ใช่ง่ายๆไง
ครับ ครับผม
ครับเกียรตินิยมอันดับสองที่เรียนขนาดที่เราต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันหนักหนาขนาดไหน
มัน เออ
หลักสูตรนานาชาติ
ก็หนักหนักครับถือว่าหนักเลยแต่ว่าจริงๆแล้วโชคดีตรงที่ปี1ปี2ก็ยังไม่ได้ทำงานเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงปี3ปี4ผมเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยผมก็ไปเรียนที่กองหรือไปเรียนที่ที่ทำงานเรียนเสร็จปุ๊บผมก็ทำงานต่อเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเลยเหมือนกับว่าบริหารเวลาได้ดีมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็ แต่ก็หนักครับก็กลับบ้านมาก็ทำงานแล้วก็รับงานแบบช่วงนั้นก็ เรียน4วันทำงาน3วันอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ได้อะไรเยอะมากๆจากการเรียนอะไรเงี้ยครับ
รับ
กำหนดการอะไรตอนนี้เป็น
รับแล้วใช่ไหม
ยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้จะเป็นช่วงพฤศจิครับผมช่วงพฤศจิ
อ่า
ใช่
ตื่นเต้นไหมหลายคนเขาตื่นเต้นกับวันรับ
เป็น
เออ
ปริญญานะ
เออ
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเพราะว่า
เออ
มัน จริงๆมันก็ตื่นเต้นตอนเรียนจบไปแล้วช่วงหนึ่งเนาะแล้วผมว่ามันก็เว้นช่วงก่อนที่จะประกาศวันรับปริญญาอะไรเงี้ยพอมาถึงช่วงใกล้ๆมันก็เหมือนบรรยากาศมันก็
อ่า
อืม
กลับมาความตื่นเต้นมันก็กลับมาอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกใน
จ้ะ
อ่า
ชีวิตแล้วก็คิดว่าน่าจะแบบ มีไม่กี่ครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยครับผม
ถ้าแฟนคลับเล่นใหญ่โอเคไหมคะ
ใช่ เตรียมรับมือยังไง
แค่แค่มาก็ดีใจแล้วครับผมแค่
เออเตรียม เอ
อื
มาก็ดีใจโอ้
อ
ม
รู้สึกว่า พาณิชยศาสตร์และการบัญชีครับใช่
มี
<laughs>
มี plan เรียนมี
เซตแบบว่ามี
plan เรื่องเรียนต่อบ้างในใจบ้างไหมกิน
ก็มีบ้างมีบ้างครับจริงๆก็ดูอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับจริงๆกับเพื่อนๆหรือว่าจริงๆก็มีปรึกษาอยู่แต่ว่ายังไม่ ได้วางไทม์ไลน์ชัดเจนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วใจหนึ่งก็รู้สึกว่า อยากไปมีประสบการณ์การเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีอะไรเงี้ยเพื่อนๆเขาก็จะไป
อ่า
exchange โปรแกรมกันคนละ6เดือน6เดือนอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าด้วยงานหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ยังมี
อืม
passion แล้วก็ยังรู้สึกว่าเรายังอยากทำอะไรหลายๆอย่างในฝั่งของการทำงานอยู่มากๆอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งไอเดียแล้วกันหนึ่ง opportunity ที่อาจจะ มองอยู่แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้มี plan ชัดเจนครับผม
อย่างสายที่เรามองไว้ที่ต่างประเทศตัวกิ้นเองมองอะไร
เออถ้าอยากต่ออะตรงเนี้ย
มองอะไรไว้
ก็น่าจะอยู่ใน business นี่แหละครับไม่ entrepreneur ก็ marketing ก็ management อะไรเงี้ย finance อะไรประมาณเนี้ย
เพื่อมาต่อยอดธุรกิจของเราด้วยธุรกิจที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยป่ะ
ก็คิดว่าถ้าได้ก็ดีครับผมได้ก็ดีครับ
เออ
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ เรื่อง
เรื่องไหนครับ <laughs> อ๋อ
แฟน meet สองประเทศไปเรียบร้อย
โอ้โห
ครับ
ไทเปกับฮ่องกงเป็นไงฮะกับงานกับ
อลังการงานสร้างมาก
fan meet
ก็จริงๆได้มีโอกาสไปในหลาย ๆ เมืองที่มีโอกาสได้ไปนะครับก็ผมว่าในแต่ละที่หรือในแต่ละเมืองที่เราไปอะไรเงี้ยแฟนๆเขาก็มี วัฒนธรรมหรือว่ามีอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันผมว่าคนในหลาย ๆ ที่เขาก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้คือการ support หรือว่าความรู้สึกที่เขา มีให้เรามากกว่าว่า บางที่อะไรเงี้ยเราไม่เคยไปมาก่อนอะไรเงี้ยไม่เคยไปทำงานจริงทั้งทุกๆที่ที่ไปมาอะไรเงี้ยครับทั้งสองที่ก็ รู้สึกดีใจเพราะว่าเขาเหมือนเขารอวันที่เราจะ ไปหาเขาอยู่ไปเจอเขาอยู่อะไรเงี้ยพอเราไปเราก็เห็น ถึง ความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่เป็น positive แล้วเราก็ดีใจที่เราก็ได้เจอเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ผมว่ามันเป็น moment ที่ดีเป็นมวลความรู้สึกที่ดีที่ผมเองก็ได้เก็บกลับมาแล้วก็มาเติมไฟให้ตัวเองด้วย
แต่ละที่มันมีทำโปรเจกต์อะไรพิเศษไว้ต้อนรับเราสองคนบ้างจริง
ก็จริงๆทั้งสองที่ก็จะมี กลุ่มแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนกับว่าเขาก็ตามเราอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีโอกาสได้ไปทำงานครั้งแรกอะไรเงี้ยครับก็ เขาก็จะมีทำ project ตามเมืองตามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า fan project ตอนที่เราเข้าไปทำ fan meet อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ น่าประทับใจทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็รูปแบบมันก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างที่บอกว่า คนที่นี่เขามีวัฒนธรรมแบบนี้เขาก็แสดงความรักหรือว่าแสดงการสนับสนุนของเขาแบบนี้ผมว่ามันก็ เราก็ได้เจอคนที่หลากหลายได้เจอมวลพลังงาน ในการมาอยู่ร่วมกันที่หลากหลายด้วยอะไรเงี้ยครับ
เรื่องไหนที่ทำให้เราแบบอุ๊ย พิเศษจังเลยดูว้าวดูแบบจำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์
ก็จริงๆผมว่าหลายๆเรื่องนะตั้งแต่ที่ไปอะไรเงี้ยบางอย่างที่บอกว่า ข้อพิเศษของทั้งสองที่เนี้ยคือผมกับตัวพีพีไม่เคยไปด้วยเลยครับไม่เคยไปเจอแล้วเราก็จะเห็นว่าโอเคมันมีกลุ่มแฟนคลับอยู่ที่นี่ที่เขาก็จะคอย support เรามาอยู่ในโซเชียลมีเดียหรือในช่องทางอื่นๆหรือแม้กระทั่งเขามาที่ประเทศไทยบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอวันที่ เราได้ไปเจอเราก็ตื่นเต้นตั้งแต่ผมว่าลงมาเลยไปถึงโรงแรมอะไรเงี้ยเขาก็เตรียมของเตรียมอะไรมาให้แล้วก็แบบทำ project ตามเมืองมีรถวิ่งผ่านมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า fan project ใน hall ตอนที่เขาทำให้ในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันมาจากใจของเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันมาจากความรู้สึกมันมาจากความรักที่เหมือนกับว่าเขามอบให้กับเราอะไรเงี้ยครับ
กิ้นพอก้าวขึ้นเวทีอ่ะพอที่มองออกไปอ่ะเห็นป่าวว่าคนมันละลานตามาก
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมว่ามันก็ขนลุกขนลุกนะครับเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราไปอยู่ต่างถิ่นอะไรเงี้ยไปอยู่ในที่อื่นๆอะไรเงี้ยผมว่ามัน ก็มีความ insecure อยู่บ้างในฐานะของศิลปินคนหนึ่งที่เพิ่งจะมีโอกาสได้ออกไปทำงานในต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเจอบรรยากาศแบบนั้นเจอพลังงานแบบนั้นผมว่ามันก็ ปลดล็อกเราโดยเร็วว่าจริงๆแล้วเราที่นี่เขาทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าที่นี่มันเป็นที่ที่ทุกคนตั้งตารอเราจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะอย่างล่าสุดก็ที่
แต่ ก็เป็นพีเรียดต่อเนื่องเลยการสร้างกระแสกับคอนเสิร์ตที่จีน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอ
ครับ
เป็นไงบ้าง
เคคนจีน
คอนเสิร์ตที่จีนก็ จริงๆไปร่วม Music Festival อะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนก็มี Music Festival แล้วเราก็เหมือนกับว่าไปเป็นเหมือนหนึ่งใน line up ของเขาอะไรเงี้ย ก็ดีใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเพิ่งจะไปโชว์ที่จีนเป็นครั้งที่2อะไรเงี้ยแล้วก็ มัน เราไม่คิดว่าจะมีคนมารอดูเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าในสเกลแบบ คนระดับหลักหลายหมื่นอะไรเงี้ยผมว่ากับการที่เราเป็นศิลปินไทยร้องเพลงไทยแล้วก็ เป็นของเราแบบนี้อะไรเงี้ยไม่นึกว่าที่นั่นจะมีคนที่ ให้การตอบรับมากขนาดนี้
มีประหม่าบ้างไหมคะบางคนมันเยอะจริง
อย่างครั้ง
ตอน sound check เห็นเวทีแล้วก็ตกใจตกใจแล้วก็ตื่นเต้นแต่พอขึ้นไปจริงๆก็ตื่นเต้นกว่าเดิม
ๆค่ะ เออ เออ
ตื่นเต้นกว่าเดิมตอนที่แบบเขาแบบตะโกนเรียกชื่อก่อนที่จะขึ้นอะไรเงี้ยแบบขาสั่นเลยครับ
เออ เออแต่ก็มาเต็ม
เออ
แต่พอขึ้นไปแล้วผมว่ามันเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยครับพอเราเห็นว่าคนแบบ
พลัง
support เราเราขอเสียงเขาให้เสียงเขาร้องเพลงเราได้มันเหมือนกับว่าโอเคเราสบายใจแล้วในมุมที่ว่า เรามีคุณค่าสำหรับเขาจริงๆแล้วเรามีโอกาสได้ ให้อะไรกับเขาได้จริงๆอะไร
อย่างครั้งนี้ไปแม่จีนก็จัดหนัก
แม่
มากมากขึ้นกว่าเดิมในทุกๆปี
อารังยังไงบ้าง
ที่ไป อ่าทั้งธงที่สะบัดตอนเข้า
ใช่ก็หน้า Music Fest เขาก็จะมีทำเป็น fan project นะครับเหมือนว่าเป็นธงบ้างเป็น
อืม
ที่นู่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนกับว่าคนที่เขาแบบทำป้ายบ้างมีชื่อบ้างอะไรเงี้ยในหลายๆรูปแบบเลยอะไรเงี้ย มีบางคนเอานอกจากธงตั้งมีธงมาโบกมีอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแบบที่นู่นก็จะมีคนที่ ถือบงของเราที่จากที่เนี่ยแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกประทับใจมากครับ
เขาร้องเพลงเราชัดเหมือนกันนะฮะ
ชัดมากผมนึกว่า
เห็นบอกว่าเซอร์ไพรส์เลยตอนเขาร้องเพลงเรา
อยู่บ้านเรา
เออ
เออ
สำเนียงเป๊ะเลย
ร้องชัดมากผมก็ถอดหูเช็คเลย
เอ
อ่า
ยื่นไมค์เช็คเลย
อ
ยิ่งเวอร์ชันจีนยิ่งแบบว่า
ชัดมากโอ้โหจีนยังชัดเลยครับ
เออ
ใช่ครับ
มัน fulfill มากขนาดไหนบิวกิ้นพอมัน fulfill ในการทำงานเรามากขนาดไหน
ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ทุกๆคนแหละครับหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือเป็นคน ทำงานในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยการที่เราทำงานออกไปแล้วมีคนชื่นชอบมีคนให้คุณค่ากับงานของเรามีคนที่
ดราม่าที่แบบว่า
ทำให้เรารู้สึกว่างานของเรามันมีคุณค่ากับใครบางคนอยู่มันทำให้เรา
อืม
ก็ได้รับการ เติมไฟให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปทำงานที่ดีออกไปแล้วเราก็รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองมั้งครับผมว่ามันมาถึงนั้น
อย่างพอแฟนคลับเราไปเยอะมากๆอย่างเงี้ยตัวของพีพีตัวบิวกิ้นเองแอบเกรงใจแบบศิลปินที่ไหมฮะแบบว่ามันเป็นแบบ festival แบบหลายๆศิลปินอย่างเงี้ยเนาะ
ก็มีบ้างมีบ้างครับแต่ว่าหมายถึงว่าผมว่า คนที่แฟนๆที่เข้ามาอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนกับว่า มาดูเราคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนกับว่าบางคนเขาก็มารอดูมาดูศิลปินท่านอื่นๆมาก่อนแล้วก็เหมือนกับว่าพอเราลงบางคนก็รอดูศิลปินท่านอื่นต่ออะไรเงี้ยรวมถึงผมว่าเขาก็ให้เกียรติกันและกันมากกว่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าหมายถึงว่ารวมถึงศิลปินท่านอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยตอนที่เราเจอก็น่ารักที่หลังเวทีเลยก็รู้สึกว่าต่างคนก็ต่างมาสนุกมา
อืม
enjoy กันในงาน Music Festival มากกว่า
อืมได้กระทบไหล่แบบว่าศิลปินหลายๆคนหลังเวทีด้วยเนาะ
ครับเจอบ้างครับผม
พี่กินพี่ขออนุญาตไปก่อนดราม่าก่อนหน้านี้ได้ไหมลูก กับพี่กันได้ไหมลูก
อะไรนะฮะ
พี่กันอ๋อดราม่าเรื่องพี่
อยากพูดได้
ครับได้ครับ
กัน
พูดได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
กินอยากพูดอะไร
อยากพูดอะไรอยากพูดอะไร
อยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ชี้แจงอ่ะให้ชัดเจนเพราะว่า
อ๋อได้ครับจริงๆจริงๆเรื่องมันคือ ฟุตตรงนั้นมันไม่ได้เป็นฟุตที่เหมือนกับว่าถูกตัด on ในรายการอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดของทีมงานฝั่งผมที่เขา เผลอลงฟุตนั้นไปในโซเชียลมีเดียของเขาโดยที่ไม่ได้รับ อนุญาตจากทาง Workpoint ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆแล้วมันก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางรายการด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราก็มีการโทรไปคุยกับพี่ๆผู้ใหญ่ทาง Workpoint รวมถึงตัวพี่กันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีการเข้าไปพูดคุยกันแบบ ขอโทษถึงในความผิดในฝั่งเราที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ในความสัมพันธ์เรากับพี่กันหลายคนกับห่วงกังวลว่าเออจะแบบยังไงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคเนาะ
ก็ จริงๆพี่กันเขาเป็นพี่ที่ตั้งแต่ผมเจอเขาแรกๆอะไรเงี้ยพี่กันเขาก็เป็นคนที่
ไหน
น่ารักกับผมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยตั้งแต่ผมเจอเขาแรกๆเขาก็จะเป็นพี่ชายที่ supportive ผมตลอดเจอกันทุกๆครั้งก็จะมี moment ที่ดีต่อกันตลอดอะไรเงี้ยผมว่าพี่กันไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีกับผมแล้วกันเขาก็ผมว่าไม่ว่าจะด้วยอะไรหรือยังไงก็ตามนะผมว่าเขาทำไปด้วย เจตนาที่ดีแล้วก็หมายถึงว่าผมว่าเขาแค่ เหมือน กึ่ง
อยาก
หยอกล้อกัน
อยากเรา
เหมือนพี่น้องมากกว่าแต่หมายถึงว่าผมว่ามันก็จะมีเส้นอะไรบางอย่างที่มันต่างคนก็อาจจะมีเส้นของความพอดีที่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยแต่ของผม ใจจริงผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีกับพี่กันรวมถึงพี่กันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีด้วยกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นจนถึงระหว่างทางจนถึงปลายทางเนี่ยแต่ก็เข้าใจถึงประเด็นแวดล้อมต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจทุกๆฝ่ายครับ
ที่พี่แฟนคลับ support เยอะหน่อยอยากจะบอกอะไรเขาไหมครับปล่อย
ครับ ก็จริงๆผมว่าก็ขอบคุณมากกว่าที่เหมือนว่าจริงๆมันเป็นสถานการณ์ที่ลำบากใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าผมว่าไม่ได้ พูดยังไงดี คือหมายถึงว่าผมก็เข้าใจ
ทุกคน
ทุกๆคนแล้วก็เข้าใจแฟนๆทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆอะไรเงี้ยที่เราก็เห็นว่าทุกๆคนก็
เป็นห่วงเรา
คือผมว่าทุกๆคนล้วนมีเจตนาที่ดีแล้วกันหมายถึงว่าทั้งทางพี่กันด้วยแล้วก็ทางแฟนๆด้วยอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็เป็น เรื่องที่
ไม่มีอะไรมากเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ขอบคุณ แฟนๆทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วผมเข้าใจในความละเอียดอ่อนของเส้นของความพอดีอะไรต่างๆอะไรครับผมก็
จบแล้วเออ
ดี
มันจบแล้วมันจบแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะอีกอันหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ปิดท้ายปลายปีแฟนคลับเขารอว่าเมื่อไหร่จะประกาศออกมา
ฝ่าย
พรุ่งนี้ครับผม
อ่
พรุ่งนี้ครับ
แย้มได้หรือยัง
เอ้ยต้องพรุ่งนี้
กี่โมงกี่โมงกี่โมง
พรุ่งนี้
จำได้ไหมจำได้แล้ว
กี่โมง กี่โมง
เดี๋ยวลองพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้แล้วกันครับพรุ่งนี้ครับ
หลายคนลุ้นว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นแฟนมีตคู่หรือว่าอะไร
โอ้ย พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้มาแล้วก็จริงๆแล้วเป็น บอกความรู้สึกแล้วกันผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ ผมตื่นเต้นมากๆอีกโปรเจกต์หนึ่งในปีนี้แล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ที่เป็นเหมือนกับ ถ้าเรียนจบมันคือ step หนึ่งของชีวิตผมว่าโปรเจกต์นี้มันจะเป็นการที่เราได้มีโอกาสทำอะไรที่ พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นความฝันของตัวผมเองแล้วก็ อยากให้ทุกคน มาร่วม เฮ้ยมันเหมือนจะบอกแล้วนะเนี่ยมันเหมือนจะบอกแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ
อย่า
พรุ่งนี้
สิ้นปีพรุ่งนี้บอกครับผมพรุ่งนี้บอกแล้ว ตอนนี้มันแบบมันอั้นปากมากเลย
แต่มันสมการรอคอยใช่ไหมลูก
ก็สมหวังว่าครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบใจแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมอยู่ในความทรงจำที่ดี ปลายปีนี้ครับผม
เวลาไหนนะเวลาไหนนะ
เวลาพรุ่งนี้เวลาเท่าไหร่นะ รอติดตามพรุ่งนี้มาแน่นอนครับ ครับผมพรุ่งนี้ครับผม
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ได้ครับ อ๋อ ก็จริงๆตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดคุยเรื่องของ list เพลงหรือว่ารายละเอียดโชว์ กับทางทีมของทางที่ประสานกับทางเดวิดฟอสเตอร์แล้วครับตอนนี้ก็เป็นช่วงของที่ต่างคนต่างเตรียมความพร้อมในฝั่งของตัวเองแล้วก็ ลองมาเจอกันแล้วก็มาซ้อมร่วมกันเลยจริงๆแล้วผมว่า ทางเดวิดเขาไม่ได้ อาจจะเป็นการโชว์ที่เขาไม่ได้ มี requirement อะไรกับเรามากเหมือนกับว่าเขาก็เหมือนเวลาคุยกันว่าเราจะทำโชว์อะไรกันแบบไหนแล้วเขาก็ leave room ให้เราไปดีไซน์ของเรามาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากอันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นความฝันของผมเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเดวิดฟอสเตอร์ก็เป็นคนที่ inspire ผมหลายๆด้านใน part ของการทำงานในฐานะศิลปินของผมอะไรเงี้ยก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะสัมผัสได้อะไรเงี้ยในงานมันก็มีอะไร element อะไรหลายๆอย่างที่ผมว่ามันก็ถูก inspire มาจากงานของเดวิดฟอสเตอร์เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ระดับโลกรวมถึงศิลปินระดับโลกหลายๆท่านที่จะมาเยี่ยมเยือนประเทศไทย